รุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่เราก็พร้อมใจที่จะมาร่วมกีฬาสังเกตว่าทีมกีฬานักกีฬานี้จะอายุวัยรุ่นเด็กนะคะ
ครับ สีเขียวสีเขียวนะครับนี่สีเขียว เริ่มเข้า สู่กองเชียร์ครับ ของใครของมันนะครับ
ไปจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่นั่นหมายความว่าขบวนนี้ สีนี้นะคะร่วมแรงร่วมใจไม่ว่าอายุเท่าไหร่เราก็พร้อมที่จะกีฬากันในวันนี้นะคะ
ติดตามด้วยสีเหลืองครับท่านผู้ชม ตอนนี้
และ ขบวนสุดท้ายก็คือขบวน
จากสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสี
สีแดงนะคะ ซึ่งสังเกตเห็นว่า
ฟ้า
ทีมนี้ก็ยังเป็นทีมสีแดง
สีฟ้าแล้วก็สีเขียว สีฟ้าแล้วก็สีแดงสุดท้ายนะครับ
ตรุษจีนนะคะซึ่งน่ารักมากเพราะว่าอะไรคะ
ครับ เดี๋ยวจะมีการแข่งขันนะครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวพบกับช่างใหญ่นะครับ
โลกของเรา
สิ้นสุด มีผัวใหม่ไปนาน ดอกพอหวาน ที่ทานเพื่อน แล แม่นายไก่โลก หวังจะ ลูก หลาน นอนกับ
เสียจนเต็มอกจริงนะไม่โกหกมันชุ่มมันโชคภายใน หลงรักมานานเนิ่นอยากคุยอยากเอิญก็ยังเขินยังอาย ได้เพียงเฝ้ามองจ้องหน้าฉันคงเป็นบ้าอีกหน่อยไม่ช้าก็ไหว
ชอบกันไม่ได้กัน ไม่ อยากทำ คุณได้การ อา
โอ้ นักร้องครับ
น้องจ๋าคนดี บอกน้องจ๋า
โอ้กำนันห้องละ
ก่อนที่จะจากไป จากไป น้องเอ๋ยได้กังวล ที่จะอุทิศตน คนหัวนุ่งผ้าไตร โอ้สิกรรมนา ที่ฝันไป พบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อา
กันนะครับให้ชนะ2 ใน 3นะครับ2 ใน 3นะครับ ระหว่างนั้นจะมีการสลับแดนกันด้วยนะครับ
เอายายสุกับยายน้องห่างๆหน่อย มันอันตรายนะครับ
ให้ห่างอย่างน้อย10 เมตรนะครับ10 เมตร
อยู่ห่างๆกองเชียร์ กองเชียร์ให้อยู่ห่างๆ
กองเชียร์อยู่ห่างๆยังห่วงให้กำลังใจอัดฉีดได้นะครับอัดฉีดเท่าไหร่อัดฉีดไปเลยครับ
ทีมสีเหลือง
สีเหลืองให้สัญญาณมาแล้วสีเหลืองพร้อม10 ท่านนะครับจับเฉยๆนะครับห้ามเอาเชือกไปพันแขนนะครับ อันตรายมากๆนะครับพันแขนพันเอวนะครับอันตรายนะครับสีแดงพร้อมไหมครับสีแดงพร้อมเดี๋ยวขอเช็คนะครับ ปล่อยมานิดนึงครับสีเหลืองปล่อยมานิดนึง ปล่อยมานะครับปล่อยมา ปล่อยไปอีกครับ กองเชียร์พร้อมหรือยังครับ สีแดงพร้อมหรือยัง นักกีฬาสีแดงพร้อมแล้วนักกีฬาสีเหลืองพร้อมแล้วกองเชียร์สีเหลืองพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว เสียงสัญญาณนกหวีดนะครับเสียงสัญญาณนกหวีดปุ๊บดึงเลยนะครับ ระวัง สีแดงไปแล้วสีเหลืองสีแดงสีเหลือง เริ่มแรกสีแดงชนะไปนะครับสลับด้านสลับด้าน สลับด้าน
เอากองเชียร์อยู่ห่างๆกองเชียร์สีแดงอยู่ห่างๆออกมาอีกนิดหนึ่งสีเหลืองออกมาอีกนิดหนึ่ง
นะครับห้ามเอาเชือกไปพันแขนพันเอวนะครับอันตรายมากๆนะครับ สีแดงพร้อมแล้วสีเหลืองพร้อมแล้วกองเชียร์พร้อมหรือยังครับกองเชียร์พร้อมแล้วเตรียมตัว ลง เอาแล้วสีเหลืองสีแดงสีเหลือง
โอ้เอาไปอยู่จริงๆนะ
สีแดงอีกแล้ว สรุปผลการแข่งขันนะครับสีแดง ชักเขย่อนะครับชนะสีเหลืองไป2-0ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวต้องไปยืมตาช่างมานะครับ
ครับคู่ต่อไปรายการ
สีแดงพร้อมไหม
แข่งขัน
พร้อมแล้ว
พิเศษ
ยืนอยู่บนเส้นนะครับห้ามเลยไป
สอบใส่ข้าว
สีเขียวขยับ เท้าหน่อย กองเชียร์พร้อมนักกีฬาพร้อมนักกีฬาเข้า ดูเส้นนะครับกองเชียร์ต้องอยู่ห่างเส้นไปเนาะเส้นตรงไหนตรงนั้นนะครับคุณบิ๊กดูด้วยนะครับ นักกีฬาเข้าที่ เดี๋ยวผมจะตรวจมือของไม้เท้าก่อน ใคร อ้าวห้ามล้ำห้ามเลย ระวัง ออกตัวไปแล้วสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีแดงสีเหลืองสีเขียวสใจเข้าไปเลย กรรมการที่หนึ่งสีอะไรครับ ที่หนึ่งสีฟ้าที่สองสีแดงที่สามสีเหลืองที่สี่สีเขียวขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วย สุดยอดเลยครับสุดยอดพรมซิ่งนะครับ
ครับเราจะมอบรางวัลก่อนนะครับแล้ว รายการต่อไปนะครับ ถ้าท่านเตรียมนักกีฬาไว้ด้วยนะครับถ้าจะชักเขย่อเราจะชักเขย่อรายการต่อไปถ้าไม่พร้อมนะครับเราจะ เอารายการที่11เตะบอลเข้าประตูสีละ5คนชาย5คนหญิง5คน นะครับ ถ้าชักเขย่อพร้อมนะครับผมก็จะ
สีแดงพร้อมสีฟ้าพร้อมสีเหลือง สีเหลืองพร้อมยังครับจับกระสอบไปเลยครับจับกระสอบไปเลย
แข่งขี่กระสอบ
สีเขียวพร้อม
ท่านผู้ชม
นะครับ
ตอนนี้
ตรงหน้าใครหน้ามันนะครับหน้าใครหน้ามันนะครับหน้าใครหน้ามัน กรรมการที่จุดเส้นชัยพร้อมเนี่ยครับ ช่วยเช็คด้วยนะครับว่าใครเข้าก่อนหลังครับต้องเลยเส้นไปนะครับ กองเชียร์พร้อมแล้ว นักกีฬาพร้อม นักกีฬาเข้าที่ อยู่แนวเส้นนะครับ อยู่แนวเส้นนะครับขยับออกไปหน่อยครับขา เหยียบเส้นได้แต่ห้ามเลย ระวัง ออกตัวไปแล้วสุดยอดไปแล้วสีฟ้าสีฟ้านำไปแล้วสีฟ้าตามด้วยสีเขียวตามด้วยสีเหลืองตามด้วยสีแดงไปแล้วสีฟ้าที่หนึ่งไปแล้วครับสีเขียวที่สองสีเหลืองที่สามตามด้วยสีแดงที่สี่ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยครับโอ้สุดยอด โอ้ยขนาด
มา ภาพที่ฟังไทย อภัยด้วยฉัน ผมคนบ้านป่า ช่วยว่าได้ไม่หวานจริงจัง ภาพถ่ายลายเส้นส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ อาคุณเกลียดชังร่างบ้างแล้วอยู่เพียง เหงา เป็นที่ของใคร จะเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งลูกคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเป็นโมกไม้ว่ามองด้วยใจผู้ขอทาน สัญญาเอาไว้บูชาบอกความ
เอาเชือกไปพันแขน ห้ามเอาเชือกไปพันเอวนะครับเพื่อความปลอดภัย ให้จับนะครับให้จับ
ฉันค้นพบว่ายิ่งสิ่งของมีขนาดเล็กเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้
กรรมการช่วยเช็คครับสีฟ้า พร้อมไหม เรียบร้อยระวัง
สีเหลืองสีเหลืองกำลังระบงครับพี่น้อง
สีฟ้า
ท่านผู้ชมดูสิดูสิ
สีฟ้า
หนุ่มหนองแหวน
หายใจแรงหายใจแรงรอบที่หนึ่งเขาจะเก็บชัยชนะไป ไปเลยครับ ไปเลย รอบที่หนึ่งสีแดงเก็บชัยชนะไปได้ นักล่องครับตอนนี้นักล่องครับ สนับสนุน หัวน้องเพชรหัวน้อง ใจตอนนี้สำคัญที่สุด
สีเขียว นะครับท่านตั้งขบวนพาเหรดนะครับ ที่หน้ากองเชียร์ท่านนะครับ ที่หน้ากองเชียร์ท่าน และให้ แต่ละสีนะครับให้มีเครื่องเสียงนะครับเราจะทำการมอบรางวัล ในการแข่งขันฟุตบอล และเตะบอล นะครับให้ท่านตั้งขบวนที่กองเชียร์ท่านให้แต่ละสีเป็นเครื่องเสียงได้นะครับเราจะทำพิธีมอบรางวัลและหลังจากนั้นหลังจากประธานได้ปิดและมอบรางวัลเสร็จแล้วท่านสนุกสนานกันเต็มที่นะครับเพราะว่าการมอบรางวัลครั้งนี้ไม่มีเยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับ แต่ใน
โอ้ไม่แห้ง3 ปี
แต่ละสีครับตั้งขบวนได้ครับมาได้ครับมาอยู่ด้านหน้ากองบริการได้ในขณะนี้นะครับเราจะได้มอบรางวัลนะครับขณะนี้
อย่าเอาเชือกไปพันแขนนะครับ พันแขนพันเอวนะครับ อันตรายนะครับ เราจะเน้นความปลอดภัย สีเหลืองพร้อม นักกีฬาพร้อมกองเชียร์พร้อมสีเขียว นักกีฬาพร้อมกองเชียร์พร้อม พร้อมแล้วเตรียมตัวแล้วเริ่ม รอบที่สองเริ่มแล้วสีเขียวสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีเหลืองสีเขียว เอามีกับเตะมาเตะมาครับเป็นยังไงครับสีเหลืองจะได้ไหม สีเหลืองจะได้ไหม
โอ้
เหลือยังไง
โอ้โอ้โอ้
ต้านไม่ไหวจริงๆครับ สีเขียวมาแบบโอ้โหสุดยอดสองรอบรวดเลย
แพ้ มีแต่รถถัง
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสีเขียวและสีเหลืองด้วยครับ
ปีนี้คือสีเหลืองค่ะ อ๋อ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย รองชนะเลิศ ขอเชิญ ตัวแทนนักกีฬานะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งฟุตบอลประชาชนชายสีฟ้าใช่ไหมคะ ออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลืมรับถ้วยนะคะ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการ ชนชาย
ครับ งานเลี้ยง
ได้แก่
มีวันเลิกลา
สี แดงค่ะ
งานกีฬา ก็มีวันหยุดนะครับ
ต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งฟุตบอลประชาชนชายได้แก่สีฟ้าค่ะ
นักกีฬาทั้งหมด ยืนตรง เคารพธงชาติ
ครับ งานเลี้ยงก็มีวันเลิกลานะครับ ตอนนี้ การแข่งขันป่าห้าเกมนะครับ สามหมู่บ้าน ก็จบไปด้วยดีครับ คบเพลิงจะปิดจะดับแล้วครับ คบเพลิงดับเรียบร้อย
นักกีฬาทั้งหมด กลับหลังหัน แล้วหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับทุกท่านเพื่อ จะได้เพลงสรรเสริญพระบารมี